อยากให้นิมนต์ไปคำชะโนดสักครั้งว่างั้นอย่าไปว่าแต่สักครั้งเลยกูไปมาเยอะคำชะโนดเนี่ยกูไปตั้งแต่ไม่มีคนรู้จักด้วยซ้ำไป เพราะว่าบ้านกูก็อยู่ใกล้ๆคำชะโนดนั่นเอง
โอ้
ตั้งแต่ยังไม่มีใครรู้จักเลย
ครับ
นะ มีแค่ศาลาหลังเล็กๆจะมีพระพุทธรูปองค์นึงอยู่ตรงนั้นนะ ไปแล้วนะ ยุคหลังๆนี่มาค่อยเฟื่องฟูขึ้นมาด้วยกระแสแห่งพญานาคนะ ด้วยสื่อสารมั่งด้วยอะไรนะแต่เมื่อก่อนไม่มีใครรู้หรอกนะ
ครับก็ ครับไอ
ภาษานั้นนะ
เขาอาจจะอยากให้หลวงตาไปเทศน์เพื่อให้แบบ
ไม่หรอกมันเป็นเรื่องของศรัทธาของคน
ครับ
ความเชื่อของคน เหมือนศาสนาอื่นเขาก็เชื่อของเขา มันไม่ต่างกันหรอกแต่มันผิดที่ว่าเขาเป็นศาสนาอื่นนะถือไม่ใช่พุทธไงแต่พุทธถ้าเป็นรับนับถือศาสนาอื่นนะมันค่อยดูไม่งาม เข้าใจไหม ถ้าเป็นลัทธิออกไปเลยอ่ะไม่มีใครว่า แต่ที่พูดถึงว่าที่หลวงตาพูดก็ไม่ได้ว่านะ ว่าชาวพุทธเราพุทธะแปลว่าตื่นไสยะแปลว่าหลับอย่างเงี้ย เราต้องเข้าใจในศาสนาพุทธแล้วนะ ศาสนาพุทธเนี่ยสอนเรื่องกรรมนะ กรรมคือการกระทำ นะทำดีๆทำชั่วชั่ว มันจะมีใครมาดลบันดาลให้มึงรวยได้เอา ถ้ามึงไม่เคยทานไว้ พญานาคต้นไหนพญานาคมันก็มี มันก็มีกรรมของมันอยู่เห็นไหมมันก็มีกิเลสตัณหาเต็มหัวใจมันอยู่ นะ ท่านก็ตลกสิ้นดีนะ
เขาก็ทุกข์เหมือนกันไหมครับหลวงตา
มันจะมีฤทธิ์มีเดชไปทำอะไรใครได้ ถ้าไม่มีกรรมต่อกันเนี่ยนะไม่มีทาง จำไว้ มึงจะนอนอยู่ในที่ไหนมันก็ตายจะถึงเวลามันน่ะ เหมือนกับคนโดนยิงตายโดนอะไรตายก็ตามไม่มีบังเอิญ นะ มันมีกรรมส่งผลทั้งนั้นและเทวดาตนไหนจะมาโดนบันดาลให้เขาได้งั้นก็ไม่เชื่อเรื่องกรรมสินะ งั้นมึงจะไปทำบุญทำกุศลทำไม นะ ถ้ามึงจะให้เทวดามาโดนบันดาลให้พญานาคมาโดนบันดาลนะ ไม่มีทางหรอก นะ จำไว้ พญานาคเนี่ย ถ้าพูดถึงอ่ะกูก็ยังเคยพูดนะกูก็พูดตรงๆอ่ะพญานาคเขาก็เป็นของเขาอยู่ในภพหนึ่งภูมิหนึ่งนะมันก็ยืนอยู่ในสงสารนะใน31ภพอยู่แล้วเวียนว่ายตายเกิดอยู่ มันจะวิเศษตรงไหนหมายถึงศาสนาพุทธไม่ใช่ลบหลู่แต่พูดถึงให้ฟังให้มันชัดเจน นะพญานาคจะมาช่วยทำนาไง ฮะ มันจะมีเศษมีโสมาดลบันดาลถ้ากูพูดอยู่ขนาดนี้ถ้ามันก็มาดลบันดาลให้กูตายแล้วสิ ฮะ จริงไหมล่ะ ก็กูบอกอยู่กูก็พูดอยู่มาหลายปีแล้วเนี่ยไปอยู่ฝั่งโขงเขาว่ามีพญานาคกูก็ว่ากูก็ไม่เห็นว่ามันมาทำอะไรเลยนะ ฮะ ถ้าไปเห็นมันลอยขึ้นในน้ำโอ้โหอัศจรรย์ปลามันก็ลอยน้ำได้มันจะอัศจรรย์ตรงไหนวะกูว่าเงี้ย ฮะมันก็ยังลอยน้ำได้ จริงไหมอันนี้รูปโผล่ดีไม่ดีกูว่าเป็นปลาอะไรนะเนี่ยเหมือนที่ห้วยหลวงเนี่ย มันก็มีปลาชะโดตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวนั้นใหญ่มากเหมือนเรือดำน้ำพระองค์นั้นไปนั่งอยู่แป๊บเดียวว่าเห็นพญานาค นะ ที่แท้ก็เป็นปลาชะโดตัวนี้แหละ นะ ตาลีตาเหลือกมานะ ก็ไปมาพูดโอ้โหพญานาคว่างั้นตัวลายพ้อยแล้วกูมาดูโอ้โหปลาชะโดตัวเบ้อเลย มา
จากคุณปริยัติปฏิบัติครับรอยต่อของผัสสะในเวทนาคืออะไรครับแล้วตัดด้วยอะไรครับสาธุ
อ๋อตัดด้วยสตินะตัดด้วยสติปัญญา นะจับด้วยสติปัญญา จำไว้ รอยต่อปฏิจจสมุปบาทคือการปรุงนะระหว่างคิดขึ้นมาเราไม่ปรุงต่อมันก็จะพังลง ถ้าเราปรุงต่อมันก็ไม่พังนั่นก็คือรอยต่อนะของการเกิดทั้งมวลนะ เดี๋ยวกูยังพูดไม่จบเลยเรื่องพญานาค นะ มีครั้งหนึ่งที่อยู่ถ้ำอชันตา มีพระองค์หนึ่งเขาบอกเขาบรรลุธรรมมีญาณทัศนะ แต่เขาก็เป็นลูกศิษย์กูนี่แหละ ไปภาวนาอยู่ในถ้ำ 3-4 วันบอกบรรลุธรรมเป็นพระอรหันตผลแล้วกูก็ว่าก็ดีนะมันเป็นนะ พอตอนนั้นเดินลงมาส่งกูนะลงมาจากถ้ำ มันก็ไปเห็นตะกรวดตัวหนึ่งนะ วิ่งลงมาไปจับอยู่ต้นไม้มันบอกท้าวเวสสุวรรณลงมาส่งมัน กูเลยว่านั่นมันแลนเนี่ย มันบอกไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณปลอมตัวมากูว่ามันปลอมดีกว่านี้ไม่ได้ยังไง <laughs> น่าจะปลอมเป็นอย่างอื่นนี่ปลอมเป็นแลนนี่นะมาส่งกูว่าเนี่ย <laughs> โอ้ยเสียศักดิ์ศรีเวสสุวรรณหมดเลย
ครับหลวงตาอย่างนี้เขาเรียกว่าเห็นเป็นวิปลาสไหมครับหลวงตา
ใช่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 เพราะเขาเห็นจริงๆของเขานะเป็นจริงเป็นจังจนบ้าเลยนะ
อย่างเช่นเราเหมือนหลวงตาว่าเราเห็นว่ามันเป็นปลาเป็นตะกรวดแต่เขาดันเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับหลวงตา
ใช่
ครับ
เหมือนกับเขาเวลาอะไรนะไอ้ครูบาเนี่ยเขาเป็นสองคนเหมือนคนทรงไง คนหนึ่งเป็นมังกร อยู่ในตัวเขานะตัวหนึ่งเป็นหงส์เขาว่าอย่างเงี้ยเวลาเขาจะขึ้นถ้ำเนี่ยเขาก็ต้องเป็นหงส์ ฮะเป็นหงส์แล้ววิ่งขึ้นเลยนะ ถ้าเป็นมังกรเขาจะอ๋อขึ้นมาแต่เวลามันสนุกตรงที่เวลา อะไรเขาเป็นพระโคมีคนหนึ่งเป็นพระโคด้วยสองคน พระองค์หนึ่งเป็นพระโคองค์หนึ่งเป็นมังกร แล้วเวลากินข้าวถ้าโยมเขาเอาต้มปลาเอาอ่อมเนื้อมาเนี่ยพวกนี้กินไม่ได้ต้องกินแต่ผัก เป็นพระโคกับมังกรมันก็ อยู่ กูก็เลยได้ซัดคนเดียวเลยกูบอกเป็นนานๆนะมึงอย่าหายเป็นนะ <laughs> ตอนนั้นอยู่ด้วยกัน 3-4 องค์นะ เอาไปมามันก็หาย นะ
โอ้หายอยู่ใช่ไหมครับหลวงตา
หา ยมันเสื่อมลงเพราะเสื่อมตัวนี้มันก็ไม่เห็นอีกเลย นะ แล้วก็ขอสึกด้วย นะเห็นไหม